สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ เอสบาร์บีคิว นะคะ เป็นหมูกระทะร้านดังของจังหวัดอุดรธานีนะคะทุกคน เข้ามาเราก็จะสั่งเลยนะคะ แล้วก็เราก็นั่งรอค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน หมูเบคอนจุกๆ หลายคอนโดมีกุ้งจุกๆมาเลยจ้ะ สั่งได้ไม่อั้นเด้อ น้ำจิ้มเขาเด็ดมากทุกคนอยากจะขอบอกว่าเด็ดเด็ดจริงแบบเลิศ อร่อย confirm ค่ะ เบคอน ย่างเบคอน โอ้โห เกรียมๆเลิศเลิศสุด อันนี้หมูสไลด์นะคะ หมูสไลด์ย่าง กระทะสู้ชีวิตมากเด้อ แล้วก็อันนี้สั่งมารอบที่สองนะคะ หลายคอนโดเลย อันนี้มีเนื้อโคขุนด้วยนะคะ กระทะแบบสู้ชีวิตไม่ไหวแล้ว